ສະບາຍດີ มื้อนี้ก็สิมา อ่า คั้นส้มปลาเนาะ อ่า ซื้อปลาตะละเปียหรือว่าปลานิลนั่นล่ะเนาะ ซื้อปลานิลสีชมพู เป็นปลานิลสีพิงค์ อ่า ทางนี้ก็ฮ้องปลาละเปียเนาะ สิมาคั้นส้มลองเบิ่ง อ่า อ่า เป็นครั้งแรก เป็นเทื่อทำอิฐสิเอาปลาอันนี้มาคั้นเนาะ ถ้าสมมุติว่ามันเป็น เราก็สิเอามาเฮ็ดกินเองเรื่อยๆเนาะ และตอนนี้เรากำลังหั่นปลาเนาะ หั่นทั้งสองข้าง เพื่อเวลาเราจะเอาเกลือลงกับกระเทียมลงคั้น ให้มันซึมซับเข้าไปในเนื้อปลา จะเฮ็ดให้เนื้อปลาเวลามันเป็นส้มจะได้ทั่วถึง แล้วก็บ่มีกลิ่นเนาะ โอเค แล้วตอนนี้เราก็ลงเกลือเนาะ เราลงเกลือเราก็บ่มีการพองดอก เพราะว่า อ่า เราก็กะใส่กะเอาเนาะ อ่า คล้ายๆกับว่าปลาตัวหนึ่งจะใส่ประมาณเท่าใด เราก็ อ่า กะลง อ่า บ่ให้เกลือน้อยเกินไป ถ้าเกลือน้อยเกินไปแล้วมันจะเฮ็ดให้ปลามีกลิ่นเนาะ มีกลิ่นเน่า แล้วเราก็สิคั้น คั้น คั้นโดนๆหน่อยหนึ่งเนาะ คั้นไปคั้นมา เพราะว่าเราคั้นแรงบ่ได้ เพราะมันปลามันเป็นโต แล้วมันก็ถ้าบ่ระวังก้างเพิ่นก็จะปักมือเราเนาะ เราจะค่อยคั้นไปทีละหน่อย เพื่อให้เกลือมันซึมซับเข้าไปในเนื้อปลา แล้วเราก็จะหมักไว้ อ่า ประมาณหนึ่ง แล้วเพื่อไปเตรียมตำกระเทียมลงมาคั้นต่อเนาะ ແລະຕອນນີ້ເຮົາກໍເອົາກະທຽມລົງເນາະ ເພື່ອຈະຄັ້ນຕໍ່ ເພາະວ່າເຮົາຄັ້ນເກືອປະໄວ້ມາຕຽມກະທຽມ ມາໂຂກກະທຽມ ອ່າ ສຳລັບກະທຽມເຮົາກໍຈະຕຳທັງ ທັງກາບເພິ່ນເລີຍເນາະ ຕຳປົ່ນລົงไปเพื่อเวลาเราไปมันเป็นแล้วเราเอาปลาไปทอด มันจะได้มีกลิ่นหอมเนาะ แล้วเราก็จะคั่นไปดนเติบหน่อยหนึ่งเพื่อให้กระเทียมกับเกลือมันซึมซับเข้าไปในเนื้อปลาที่เว้ามาเนาะ ตอนนี้ก็ลงกระเทียมแล้วเราจะคั่นต่อ เวลาเราคั้นเนาะ เราก็พยายามคั้นไปเทื่อละโต ให้มันเข้ากับกระเทียมและเกลือได้ดี เพราะว่าเราจะคั้นไปพร้อมๆกัน เอ่อ บ่สะดวกเนาะ เพราะว่าปลามันโตใหญ่แล้วมันก็อาจจะคั้นบ่ทั่วถึงเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะคั้นไปค่อยๆคั้นไปเทื่อละโต พยายามคั้นไปเทื่อละโตให้มันเข้ากับกระเทียมและเกลือ โอเค ตอนนี้เราคั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็เตรียมเอากับหรือว่า อ่า คุพลาสติกเนาะ ประมาณหนึ่งให้มัน อ่า พอดีเต็มกับตัวปลานั่นแหละ เราก็จะ อ่า บรรจุตัวปลาลง เพื่อจะหมักไว้ประมาณ เอ่อ สองสาม มื้อแล้วจั่งค่อยสิมากวดเบิ่งว่า อ่า มันจะเริ่มเป็นหรือยัง โอเค ตอนนี้ก็ อ่า คั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะบรรจุลงใส่คุพลาสติก อ่า ที่เราเตรียมไว้เนาะ แล้วก็ อ่า ตอนเทลงไปเทื่อละโตเนาะ อ่า แล้วก็ อ่า ยัดให้มันลงให้มันแน่นๆ เต็งกันลงแน่นๆ แล้วเราก็จะปะไว้ประมาณสาม สองสาม มื้อเนาะ แล้วก็จะมาตรวจเบิ่งว่า อ่า เพิ่นเริ่มเป็นแล้วหรือยัง และถ้าเป็นแล้วเราก็จะมารีวิวและเฮ็ดคลิปวิธีการทอดปลาส้มหรือว่าส้มปลา อ่า สูตรของเรา เราเฮ็ดแบบใด แล้วจะ เราจะมารีวิวและถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ ถ้าปลามันเป็น <laughs> ถ้า ถ้ามันบ่เป็น <laughs> ก็สิแกล้งให้รู้เนาะ คิดว่ามันจะเป็นอยู่ บาย ขอบใจ